วันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2566 เวลา 8:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้าถงหลู ทรงแข่งขันขี่ม้าประเภทศิลปะการบังคับม้าประเภททีม ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจวเกม ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้มีนักกีฬาจาก 9 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน ได้แก่ไทย ฮ่องกง จีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลี กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และจีนไทเป โดยนักกีฬาจะลงแข่งขันตามลำดับที่แต่ละประเทศส่งรายชื่อให้กับคณะกรรมการการแข่งขัน เริ่มจากลำดับที่ 1 ของทุกประเทศ และหมุนเวียนกันลงแข่งขันทีละลำดับจนครบทั้ง 4 คน ซึ่งครั้งนี้ทรงลงแข่งขันขี่ม้าประเภทศิลปะการบังคับม้า หรือเดรสซาจเป็นครั้งที่ 2 ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ส่งม้าประจำพระองค์ชื่อแซมบ้าคิง ลงแข่งขันในลำดับที่ 2 ของทีม ซึ่งทรงลงแข่งขันโดยใช้ test หรือแบบทดสอบที่เรียกว่า Prix Saint Georges ตามข้อกำหนดของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติ หรือ FEI โดยการขี่ม้าประเภทนี้เป็นการขี่ม้าตามท่าทางที่กำหนด บังคับม้าให้เคลื่อนไหวภายในสนาม มีการกำหนดจุดและวิธีปฏิบัติท่าต่างๆ คณะกรรมการจะดูว่านักกีฬาสามารถบังคับม้าได้ถูกต้องและสวยงามเพียงใด โดยจะนำคะแนนของนักกีฬา 3 ใน 4 คนที่ดีที่สุด มารวมกันเพื่อหาทีมที่ชนะ ซึ่งการแข่งขันประเภททีม มีนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยอีก 3 คนร่วมแข่งขัน ประกอบด้วยนายสุภสินคงพันธ์ นางสาวปวริศาทองประดับ และนางสาวฉันชนกคาร่าลิแคร์ ภายหลังทรงเสร็จสิ้นการแข่งขันประเภททีม พระราชทานพระวโรกาสให้สื่อมวลชนไทย เฝ้าขอพระราชทานสัมภาษณ์ ถึงการเตรียมพร้อมก่อนทรงลงแข่งขัน และหลังจากที่ทรงแข่งขันแล้วเสร็จ พร้อมพระราชทานกำลังใจแก่นักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย
พยายามทำ test ให้ดี แล้วก็ คือ test มันมีด้วยความที่เราทำ test อันนี้มันค่อนข้างจะนานนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ พยายาม เก็บรายละเอียด ของแต่ละโมเมนต์แต่ละจุด แต่ละ corner แต่ละท่าให้ดี คือท่ารวมใหญ่มันได้อยู่แล้วแต่คราวนี้เราจะเก็บรายละเอียดเหมือนเราเล่นเกมมาริโออ่ะแล้วเราเก็บเห็ดเก็บดาวไปเรื่อยแต่คราวนี้มันต้องจุดก็คือจุด กลมก็คือกลม แล้วก็เข้ามุมก็คือเข้ามุม แต่คราวนี้ด้วยความที่ อาจจะเขาเรียกอะไรอะ ยังเก้ๆกังๆอยู่ในบางจังหวะนะคะ ก็เลยอาจจะมีขาดขาดเกินเกิน หลุดหลุดไปพอสมควรนะคะ ก็เลยอาจจะได้ประมาณนี้ แล้วก็ บวกกับมีความตื่นเต้น แต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นแบบเหมือนที่เคยแข่งแต่ก่อน แต่เพราะว่ามันมีความกังวลใจมากกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นก็ หลักๆคือร้อนค่ะ ร้อน ร้อนแบบ น้ำตกอาบหน้าอย่างเงี้ย แต่ก็โอเค เพราะว่า ก็จะทำให้ดีที่สุด คิดว่าทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่าก็ ต้องปรับปรุง ก็ test วันนี้ก็จบ ซึ่งพรุ่งนี้ก็ต้องทำอีก test หนึ่ง ก็ต้องจำแล้วก็จำ test ก่อน แล้วก็จำเทคนิคให้ได้ แล้วก็ ที่หลังที่เหลือเนี่ยมันก็อยู่ที่สนามกับพวกเขาเรียกอะไรรายละเอียดยิบย่อยอะพวกรายละเอียดต่างๆ ว่าเราจะเก็บรายละเอียดบวกกับ เราจะ ทำยังไงได้ดีได้ต่อไป ก็ขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชน พี่ๆทีมงานทุกคน แล้วก็ แฟนๆที่อยู่เมืองไทย แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่เมืองไทย ทุกคนที่เชียร์ท่านหญิง แล้วก็เชียร์ทัพนักกีฬาไทยทุกคนนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันของทีมนักกีฬาไทยทุกคนนะคะ ก็จะเป็น ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็นี่ยังแข็งอยู่นะ ก็ เทออกมาเยอะๆ <laughs> เพราะว่ากำลังใจของท่านคือพลังงานอันพิเศษ มันก็เหมือนแบบขับแรง ให้มาถึงตรงนี้ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้ยังขาดขาดเกินเกินยังอะไรอยู่ก็ขออภัยไว้ก่อน แต่ว่าก็จะทำให้ดีขึ้น
โดยวันนี้ยังมีการประชุมทางเทคนิค และจับสลากลำดับการแข่งขันศิลปะการบังคับม้าประเภทบุคคล ซึ่งจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา จะทรงลงแข่งขันในลำดับที่ 9 นายสุภสินคงพันธ์ลำดับที่ 20 และนางสาวฉันชนกคาร่าริกแคร์ลำดับที่ 14 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน